เอา นี่ครับ คุณเจ้าหน้าที่เขาเลย คุยกับเจ้าหน้าที่ครับ
ป้าอุ้มมันหน่อยนะเนี่ยหัว
ใช่ใช่ครับ คนนี้ใช่ครับคนนี้ใช่ครับ
มีค่ะมีค่ะ
รับแทนได้ครับ
เขาอยู่
พี่พยานนะของมีเนี่ยจำกัดนะครับพี่บ้านหลังคาเรือนนะครับ
ค่ะ
ในหลวงพระราชทานให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
เอาไว้ คาซูชิ นี่ไงคาซูชิ ถังมาเนี่ย ที่ไปถังอ่ะ
โอ้โห
โอ้ซี่อยู่ได้ขึ้นกระแส
หนักมากเลยครับ เป็นพระราชทานครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้รับอะไรกันบ้างนะครับ แต่เข้าไปก่อน ของพระราชทานจากในหลวง มาชั่งกิโลก่อนเลยครับ
ถ้าถังมาดูก็เดินไม่ถึง
ไม่ใช่ไม่หิ้วไม่ต้องเก๋ง
17 โลครับ
พรุ่งนี้ก็ไปนู่นแล้วพรุ่งนี้ไปอยู่ซอยตรงข้าม
17 โล 17 โล
เขาบอกพรุ่งนี้อยู่ แป้งมันก็รออยู่นี่แหละ
17 18 โล 17 18 โล
โอ้โห
หนักมากเลยครับ
อะไรนะขอดูของกันได้ไหม
เปิดเลยครับ 17 โล8อ่ะ
หนักมากเฮ้ยมากก่อนนะเพราะมึงติดเพลิน
ไม่ติดไม่ติด โอ้ยไม่ต้องซื้อมาม่า
เนี่ยดูโอ้โหยาสีฟันหลอดใหญ่ด้วยนะเนี่ย
โอ้ยของกู
เนี่ยหลอดไม่เป็นไร จับด้วยโอ้โหหอมเลย ให้เยอะนะเนี่ยก็สั่ง 5 โล 5 โล
โอ้โหหนักข้าวสาร
ก็บอกแล้วไง
ข้าวสารอย่างดีด้วยนะ
มีแอลกอฮอล์
ข้าวหอมนะ
มียา
โอ้โห มียาด้วยเจ๋งเลย แอลกอฮอล์เจลล้างมือ
น้ำตาล
น้ำตาล
แล้วเนี่ย
น้ำตาลแบบละลายด้วยนะใช่ปะน้ำตาลแบบ
ถุงใส่ขยะ
มีน้ำปลา
ข้างนอกป่ะ
ไม่ใช่
ละเอียดอะ ไม่ละเอียดเหรอ
ไม่ธรรมดา
น้ำปลา
มีถุงขยะด้วย
มีน้ำมันด้วยโอ้โห
น้ำมันก็บอกแล้วมีน้ำมันเขาตั้งแล้วถ่ายรูปกัน
เหรอ
เนี่ย
มีคนเขาถ่ายรูป
ขายหมดเลยขายหมด
หมดแล้วนี่อะไรบ้างดูยาหน่อยแกะยาหน่อยมียาอะไรบ้าง
ใช่เดี๋ยวถ่ายรูปให้หมดเลยเนี่ย อันนี้ไปข้างหลังนี่ไปข้างหลัง
เอานี่ขึ้นมายืนหน่อย
มียาสีฟันด้วย
ไอ้ยาสระผมมาขึ้นมายืนหน่อยยาสระผม
หลังใจ มาม่าโคตรเยอะเลย
มาสี่เขาเอาลังเป็นลังอ่ะ
ทุกบ้านเลยป่ะ
เดี๋ยวดิ
ทุกบ้านเลยไหม
เดี๋ยวถ่ายรวมทีเดียว มาดิมา ถ่ายรวมทีเดียวเอาตั้งเลยตั้ง ปลากระป๋อง
ไดมอนด์วิวจะได้ไหม
ไดมอนด์วิวไม่รู้
ไดมอนด์วิวไกลไปอ่ะ
แล้วแต่
อุ้ยคอนโดมึง
แล้วแต่
โอ้ยของเยอะนะ
อาจจะได้เปล่า
เขาจะแจกเยอะเลยพันลาเลย
เยอะจริงๆเลยอ่ะ
นี่
น้องแม็กไม่มีหรอ
ไม่มีถังขยะให้ด้วย อ่ะ ถ่ายให้หมด
หมดแล้ว
ถุงก็เดี๋ยวถุงอย่างดีด้วยอ่ะ
ได้ต้องเอาถุงมาวางด้วย
ผมอยากให้บอยไปใส่ไปไหนวะปะเขาซักผ้ากับปะ
นี่ครับ พระราชทาน
โอ้ค่ะหนามาก ทำก็อยากทำ ไปลืมไปเกียรติเช็ดโต๊ะเช็ดลูก
โอเคครับเดี๋ยวดูยามีอะไรบ้างอ่ะดูยาหน่อย
ไม่ได้เช็ดเต้าที่ นี่ค่ะเต้าที่อย่างไร แล้วก็จบแล้ว
มียาอะไรบ้าง
เดี๋ยวไปซื้อไอ้นี้
ข้าวหอมเบญจรงค์100%อย่างดีครับ
อะไร โอ้โหสองแผงแน่
อะไรเหรอ
ยาพารา
อ่า
คืออะไร แล้วเขาไม่มีหน้ากากให้ด้วย หน้ากาก
มีแค่สองอัน
โอ้ยหน้ากากสองอันสามอันเลยนะเนี่ย
<laughs>
น่าถ่ายวิดีโอนะ
ที่ปลูก ก็ถ่ายอยู่เนี่ย
อ๋อเดี๋ยว
เนี่ยล่ะ
นี่อะไรอ่ะวิตามินซี เจลล้างมือโอ้โหฮอซี่เลย มาม่าเยอะมาก
553อันนี้ยี่ห้ออะไร
54 53
ตรงนี้ผักกาดดองเหรอนกพิราบนกพิราบ
อย่างดีอย่างดี นกพิราบอย่างดี
อันนี้อะไรโอ้โหมีปลากระป๋องกินเกือบเจอ
ปลากระป๋อง มาม่าเยอะมาก แป๊บผมนี่สำคัญอ่ะเนี่ยแชมพู แพนทีนด้วยนะ สำหรับเส้นผมดัดและสี
อะไรไอ้นี่ได้บอก
เอาใหม่เอาใหม่ วางลงมาข้างขาเอาเถอะไป
เขาจะแบ่งให้เราไหม
อะไร
ว่าไอ้ใหญ่
ให้ไปเถอะ
ไม่ใช่เดี๋ยวดูว่ามันจะพูดไหม
แบ่งครับ โอเคครับจบเพียงเท่านี้ครับ